สวัสดีค่ะ มาเลยวันนี้มาลงคลิปรัวๆกันเลยดีกว่า เมื่อกี้พี่ตำอ่าถั่วค่ะ แต่ตำถั่ว ไม่รู้ว่าน่ากินหรือเปล่าอ่ะ มันแบบเละอ่ะ มันเป็นถั่วเล็กๆอะค่ะ ที่ซื้อมาจากช็อปอะ ไอ้ลูกแบบเรียวๆเล็กๆอะค่ะ เนี่ยแหละอย่างเงี้ย อืม แต่ก็อร่อยค่ะ เมื่อกี้พี่ทอดไก่ไป ไก่น่ากินมากเลยอะ แล้วก็มีผัก ถั่วลันเตาลูกเล็กๆอะค่ะ แล้วก็แครอท อืม แซ่บมาก เผ็ดค่ะ อืม หนังไก่อะกรอบ อันนี้บีก็หมักเหมือนเดิมค่ะ อ่า ใส่ทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไอเนี่ยอะไรนะ แป้งข้าวโพดอะค่ะ ใส่เหมือนเดิม อืมกรอบอร่อยอะ นะคะ แต่รู้สึกจะเค็มไปหน่อย เนี่ยค่ะ เค็มไปหน่อยนึง ไม่อยากกินข้าวอ่ะ อุ้ย ตอนนี้เอ่อ สองทุ่มจะครึ่งแล้วค่ะ หยุด holiday ก็เดินสายกิน กินกินกินแล้วก็กิน ชอบกินหนังไก่อ่ะ หนังไก่อร่อยอะ ฉีก ฉีกแล้วก็ฉีก บีตำเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าแบ่งไว้ให้สามี แบ่งไอ้ที่มันเป็นแบบพวกมะเขือเทศอย่างเงี้ย เขาจะกินมะเขือเทศนะ แต่บีไม่กินเลย มันจะคาวอ่ะ ถ้าใส่แบบเนี้ย แต่ถ้ากินสดนะกินค่ะ เค็มนิดนึงอ่ะ แต่เผ็ดอร่อยดี นานๆได้กินตำถั่วทีอ่ะ เพราะว่าอะไรที่เป็นเป็นแบบพวกสตอพวกถั่วอะไรเงี้ย หมอเขาก็ห้ามบีเหมือนกันค่ะ คือท้องไส้ไม่ค่อยดีค่ะ หมอเขาไม่ให้กิน แต่ก็แอบกินแบบนานๆที เดี๋ยวรอดูปฏิกิริยาคืนนี้ดีกว่าว่าเป็นยังไง ถ้าปวดท้องแล้วบีก็จะเลิกกินแล้วเนี่ย อยากกินยำปูม้า แต่ช่องแข็งนี่แบบเกลี้ยงเลยค่ะ เกลี้ยงทุกอย่างที่เป็นอาหารทะเลอ่ะ เดี๋ยวต้องไปช็อปไทย <coughs> ต้องไปช็อปไทยค่ะ ไปทีก็แทบเมาอะค่ะ เพราะว่ามันอยู่ไกล ในตัวจังหวัดค่ะ แถวๆบ้านบิ๊กก็มีนะคะ ร้านไทย แล้วเขาก็จะมีแบบว่า พวกแบบถ้าสมมติว่าอุปกรณ์เขาเรียกว่าอะไร ถ้าสมมติว่าน้ำมันหอย น้ำปลา พวกชูรส พวกอะไรค่ะ รสดีอะไรเงี้ย ที่ร้านใกล้ๆบ้านบินเนี่ยก็จะมีค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าพวกแบบแช่แข็ง พวกแบบของทะเลทั้งหลายแหล่อะไรเงี้ย มันจะไม่มี แล้วก็พวกปอเปี๊ยะอะไรเงี้ย ก็คือปอเปี๊ยะสั่งได้ค่ะ แต่เขาก็จะเอาเพิ่มแบบ ถ้าซื้อมาแบบ ซองหนึ่งสามยูโรเงี้ย เขาก็จะเพิ่มเป็นแบบห้ายูโรอะไรเงี้ย ค่าขนส่งอีกสองยูโร ประมาณนี้ค่ะ เผ็ดอะ พริกแห้งค่ะ บีไม่ได้นับเลย อืมไก่อร่อยอะ อร่อยมาก ไก่อันเนี้ยก็เหมือนเดิมค่ะ บีก็หมักแล้วก็ทอดเลยค่ะไม่ไม่ไม่ได้รอแบบหมักนานอะไรเงี้ย อร่อย อืมเผ็ด <coughs> เผ็ดได้เรื่องเลยแต่สีแบบไม่น่าเผ็ดเลยเนาะสีแบบไม่น่ากินเลยอะ แต่เผ็ดอะเผ็ดได้เรื่องเลย เผ็ดแล้วก็เค็ม ตอนแรกบีไม่ได้ใส่แครอทค่ะ แล้วมันเค็มมากอะ นี่ก็ใส่แครอทเพิ่ม แต่ก็ยังเค็มอยู่ดีอะ อืม วันนี้ที่ฟินแลนด์ค่ะ <coughs> หิมะตกเป็นวันแรกค่ะ ข้างนอกเนี่ยเต็มเลยค่ะ ตอนแรกตอนเช้ามันตก แล้ววีก็นึกว่ามันจะหยุด แต่ก็ไม่หยุด แล้วคือแบบ หยุดแป๊บเดียวจริงๆ แล้วก็ตกต่อค่ะ เนี่ยมองออกไปอะลงไปข้างล่างอะขาวโพลนเลย เผ็ดอะ ปิดไกด้วยนะ อืม ไปดีกว่า แต่เนี้ยคงไม่กินแล้วเผ็ด เผ็ดแล้วก็เค็มนิดหน่อยอ่ะ อืม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย